ห้องวิทย์อาถรรพ์ ในโรงเรียนมัธยมเก่าแก่แห่งหนึ่ง ในจังหวัดเล็กๆ ที่เงียบสงบ มีอาคารเรียนหลังหนึ่ง ที่นักเรียนทุกคนรู้จักกันดีในชื่อ ตึกเก่า อาคารนี้มีอายุกว่า ห้าสิบ ปี ผนังปูนแตกร้าว เสียงพื้นไม้ลั่นทุกย่างก้าว และกลิ่นฝุ่นจางๆ ลอยอยู่ในอากาศ แต่ที่ทำให้นักเรียนหวาดกลัวมากที่สุดคือ ห้องวิทย์ชั้นสาม หรือที่เด็กๆเรียกกันว่า ห้องวิทย์อาถรรพ์ เพราะเรื่องเล่าที่ส่งต่อกันมานาน ว่าห้องนี้มีบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์วนเวียนอยู่ มิว เด็กมัธยมปลายปีสุดท้าย เป็นนักเรียนใหม่ที่เพิ่งย้ายมาเรียนที่นี่ เธอเป็นคนช่างสงสัย และไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีสาง วันแรกที่โรงเรียน เพื่อนๆในห้องเตือนเธอเกี่ยวกับห้องวิทย์ชั้นสาม อย่าเข้าไปในห้องวิทย์ตอนเย็นนะ โดยเฉพาะถ้าอยู่คนเดียว แพทเพื่อนร่วมโต๊ะของเมียวกระซิบ เด็กๆเล่าว่า มีวิญญาณของครูวิทย์เก่าอยู่ในนั้น บางคืนได้ยินเสียงขวดยาแตก หรือเสียงเขียนกระดานดังลั่น มิวยิ้มขำ คิดว่าเป็นแค่เรื่องแต่งของเด็กๆ เธอเคยได้ยินเรื่องผีในโรงเรียนมานับถ้วน และทุกครั้งมันก็แค่จินตนาการของเด็กที่ตื่นเต้นเกินไป เธอตอบกลับอย่างมั่นใจ ถ้ามีผีจริง ฉันอยากเจอสักครั้ง จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง เย็นวันหนึ่ง มิวต้องอยู่ทำโครงการวิทยาศาสตร์ถึงดึก เพราะใกล้ถึงกำหนดส่ง เธอตัดสินใจขึ้นไปที่ห้องวิทย์ชั้นสามเพื่อยืมอุปกรณ์บางอย่าง เนื่องจากห้องปฏิบัติการหลักถูกจองเต็ม แสงไฟในตึกเก่าดูสลัวสลัว หลอดฟลูออเรสเซนต์บางดวงกระพริบเป็นจังหวะ ทางเดินยาวและเงียบสงัด จนได้ยินเสียงฝีเท้าของตนเองชัดเจน เมื่อมิวเปิดประตูห้องวิทย์ เธอรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ออกมาจากภายใน ห้องนี้ใหญ่กว่าที่คิด โต๊ะทดลองเรียงเป็นแถว ขวดสารเคมีเก่าๆวางเรียงรายบนชั้น ตู้กระจกเก็บโครงกะโหลกจำลองตั้งอยู่มุมห้อง และกระดานดำขนาดใหญ่เต็มผนังด้านหน้า มิวเดินไปที่ชั้นวางเพื่อหยิบหลอดทดลอง แต่จู่ๆ เธอได้ยินเสียงคลิก คล้ายขวดแก้วแตกดังมาจากมุมห้อง มิวชะงักมองรอบๆแต่ไม่เห็นอะไรผิดปกติ เธอบอกตัวเองว่าคงเป็นหนูหรือแมวที่วิ่งชนอะไรบางอย่าง เธอรีบหยิบของที่ต้องการ และกำลังจะเดินออก แต่แล้วเสียงกรีดแหลมเล็กดังขึ้นจากด้านหลังกระดานดำ มิวใจเต้นแรง หันไปมอง แต่พบเพียงความว่างเปล่า เธอตัดสินใจออกจากห้องทันทีโดยไม่หันกลับมามอง วันรุ่งขึ้น มิวเล่าเรื่องที่เจอให้แพทฟัง แพทหน้าซีดและเล่าตำนานของห้องวิทย์ให้ฟังอย่างละเอียด เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน มีครูวิทย์คนหนึ่ง ชื่อครูสมศรี เป็นครูที่เข้มงวดมาก ชอบอยู่ห้องวิทย์ถึงดึกเพื่อเตรียมการทดลองให้เด็กๆ แต่คืนหนึ่งเกิดอุบัติเหตุในห้องปฏิบัติการ สารเคมีบางอย่างรั่วไหล เกิดไฟลุกไหม้ ครูสมศรีพยายามดับไฟ แต่ควันพิษทำให้เธอขาดอากาศหายใจ เธอเสียชีวิตคาห้องนั้นเลย ตั้งแต่นั้นมาเด็กๆที่ต้องเข้าห้องวิทย์ตอนเย็น มักได้ยินเสียงขวดแตก หรือเห็นเงาคนยืนอยู่ที่กระดานดำ บางคนถึงกับบอกว่าครูสมศรีเดินไปเดินมาในห้อง เหมือนกำลังสอนอยู่ มิวยังไม่เชื่อเต็มร้อย เธอคิดว่าต้องมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์สำหรับสิ่งที่เจอ เธอตัดสินใจกลับไปที่ห้องวิทย์อีกครั้งในเย็นวันนั้น พร้อมกล้องในโทรศัพท์เพื่อบันทึกหลักฐาน เธอบอกตัวเองว่า ถ้าไม่มีอะไรจริง ฉันจะพิสูจน์ให้เพื่อนๆเห็นว่า เรื่องผีเป็นแค่เรื่องไร้สาระ เมื่อมิวกลับไปที่ห้องวิทย์ในเย็นวันนั้น เธอตั้งกล้องไว้ที่มุมห้อง และเริ่มเดินสำรวจ เธอสังเกตเห็นรอยไหม้จางๆ บนผนังใกล้โต๊ะทดลอง ซึ่งอาจเป็นร่องรอยจากเหตุการณ์เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ขณะที่เธอกำลังตรวจดูขวดสารเคมีเก่าๆ เธอรู้สึกถึงสายลมเย็นที่พัดผ่าน แม้ว่าหน้าต่างทุกบานจะปิดสนิท เสียง เกรก เกรก ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนราวกับมีคนโยนขวดแก้วลงพื้น มิวมองไปที่ตู้กระจกที่เก็บโครงกะโหลกจำลอง และในเงาสะท้อน เธอเห็นภาพของผู้หญิงผมสั้น สวมชุดครูเก่าๆยืนอยู่ข้างหลังเธอ เธอหันควับแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบกระเด็นออกมาจากอก เธอคว้าโทรศัพท์เพื่อดูกล้องที่ตั้งไว้ แต่กล้องปิดตัวเองไปแล้ว แบตเตอรี่ที่ควรจะเต็มกลับลดลงเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์อย่างน่าประหลาดใจ มิวยังคงกลั้นใจเดินไปที่กระดานดำเพื่อตรวจดู เธอสังเกตเห็นรอยชอล์กจางๆ คล้ายตัวเลขสมการเคมีที่เขียนทับกันยุ่งเหยิง เธอพยายามลบมันออก แต่ยิ่งลบ รอยชอล์กยิ่งชัดขึ้น ราวกับมีคนกำลังเขียนต่อหน้า เสียงกระซิบแหบพร่าเริ่มดังขึ้น อย่าทิ้ง การทดลองต้องสำเร็จ มิวก้าวถอยหลัง รู้สึกถึงความหนาวเย็นที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เธอตัดสินใจวิ่งออกจากห้อง โดยไม่สนใจอุปกรณ์ที่ทิ้งไว้ มิวเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่เจอไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เธอตัดสินใจค้นคว้าเพิ่มเติมจากหอสมุดโรงเรียน และพบเอกสารเก่าที่ระบุถึงอุบัติเหตุไฟไหม้เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ครูสมศรีเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ทุ่มเท เธอกำลังทดลองสูตรเคมีใหม่เพื่อใช้สอนนักเรียน แต่ความผิดพลาดเล็กๆนำไปสู่อุบัติเหตุร้ายแรง บทความระบุว่าเธอพยายามเรียกขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครอยู่ในตึกเก่าในคืนนั้น คืนสุดท้าย มิวตัดสินใจกลับไปที่ห้องวิทย์อีกครั้ง คราวนี้ เธอพกยันจากวัดใกล้บ้านและน้ำมนต์ที่ยาฝากให้ เธอตั้งใจจะทำพิธีขอขมาวิญญาณของครูสมศรีเพื่อให้วิญญาณสงบลง เมื่อเข้าไปในห้อง เธอจุดธูปและร่ายมนต์ตามที่ยาสอน เธอพูดออกมาด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ครูสมศรี ถ้าครูยังอยู่ที่นี่ หนูขอให้ครูไปสู่สุคติ หนูจะบอกทุกคนว่าครูเป็นครูที่ดี และการทดลองของครูจะไม่สูญเปล่า เมื่อธูปดับ ห้องทั้งห้องสั่นสะเทือน เสียงขวดแก้วแตกดังสนั่นจากทุกมุม โต๊ะทดลองสั่นราวกับมีแรงสั่นสะเทือนจากใต้พื้น ร่างของครูสมศรีปรากฏขึ้นตรงหน้ามิว ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ใบหน้าซีดเซียวเปื้อนเขม่า เธอยื่นมือออกมาเหมือนจะคว้าตัวมิว การทดลองต้องสำเร็จ ช่วยฉัน อย่าทิ้งฉัน มิวขั้นใจ สวดมนต์ต่อด้วยเสียงสั่นเครือ เธอหยิบน้ำมนต์สาดไปที่ร่างนั้น ร่างของครูสมศรีกรีดร้องด้วยเสียงที่ดังจนแก้วหูแทบแตก กระจกตู้แตกกระจายเป็นเศษเสียนแลนทั่วพื้น ร่างนั้นค่อยๆจางหายไปพร้อมกับเสียงร้องที่เงียบลง เช้าวันรุ่งขึ้น มิวย้ายของออกจากห้องเก็บของที่อยู่ใกล้ห้องวิทย์ เธอตัดสินใจไม่เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังนอกจากแพท ซึ่งสัญญาว่าจะเก็บเป็นความลับ ห้องวิทย์ชั้นสามถูกปิดตายอย่างเป็นทางการหลังจากนั้น ทางโรงเรียนอ้างว่าต้องปรับปรุง แต่ไม่มีช่างคนไหนกล้าเข้าไปทำงาน เด็กๆในโรงเรียนยังคงเล่าต่อกันถึงเสียงขวดแตก และเงาครูสมศรีที่ปรากฏในยามค่ำคืน บางครั้ง ในคืนที่เงียบสงัด นักเรียนที่เดินผ่านตึกเก่า จะได้ยินเสียงชอล์กเขียนกระดานดังกรีด กรีด และเสียงกระซิบแผ่วโผว่าการทดลองยังไม่จบ